สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผมมื้อนี้กามาพบมาพ้อกันกับบาฟี่คือเก่านะครับผมทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับมื้อนี้กานะครับมาหาค่ายใหญ่พยุทธ์สวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีครับ
นะครับมาหา ค่ายพ่อครูนะครับผมพ่อครูนะครับประยุทธ์ศรีพันดอนนะครับสิงห์นักปั่นทั่วอาทิตย์นะครับจะเป็นเจ้าของหมักอ้างครับนี่เจ้าของเก่าหมักอ้างผู้เพาะพันธุ์นะครับผู้เพาะหมักอ้างนะครับ ที่บาฟี่เล่นอยู่ตอนนี้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้กา มารับลูกเจ้ายังก็พ่อ
อ่าเกินร้อย
อ่าลูกเจ้าเกินร้อยนะครับผมสายวิ่งครับสายวิ่งตัวนี้ พกไว้นะครับแต่ว่ากะ อ่าได้รับความกรุณาจากประยุทธ์เนาะพี่น้องเนาะว่าให้เอาไปเอาไปล่องเบิงนะครับผู้ละโตครับเอาผู้ละโตให้ไปล่องเล่นเบิงนะครับเปรียบเทียบเบิงว่าอ่าโตพี่โตน้องพ่อแม่เดียวกันเนาะพ่อเนาะนะครับล่องเบิงมันสิเป็นจังไดนะครับผม
ครับผม
หาเลือดมันเข้ากันกะโอเคได้การแต่ว่าตอนนี้เอาเอาออกจากแม่นี่แล้วมันพ่อ
ออกแล้ว
ออกแล้วนะครับเป็นเป็นบันนี้เอาผสมลูกเจ้าบัวขาวของอาจารย์เก๋งนะครับผม อ่ะมามือนี้เฮามาเบิ่งก่อนว่า ตัวนี้เป็นจังไดครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคือเสียงดีครับเสื้อสายดีนะครับตัวนี้ เป็นแม่เขาเป็นแม่ของเจ้าผาแดงของอาจารย์นิ่งหนองนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่านกต่อตัวดังครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่า สิเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะว่าสายตาว่าพี่สิพลาดบ่นะครับตัวผู้ตัวแม่ <laughs> แต่ว่าสิได้เอาไปตรวจเพศอยู่ครับเพื่อความสบายใจ แต่ว่าเบื้องขาวๆนี่น่าจะผูคู่คิดว่านะครับน่าจะผูคู่ อ่า เพราะคู่ว่าจับเบิ้งนะครับจับเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งตูมันใส่กันครับพี่น้องครับว่าเป็นจังได อ่า โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตจับก่อนครับพี่น้องครับจับเบิ้งครับ
อย่าปล่อยเด้อ
<laughs> ได้เรียนน้ำเด้อสิ
โอ้ยแลนน้ำท่านใครหรอ ไปเลย
เกี่ยว ใช่แล้วอีกตัวนึงใช่แล้ว
จำอยู่บ่
ตัวหน่อย ผมยาวดีครับ
บินไหม
ปั๊บ
มักแท้เนี่ย
ปั๊บนี่ เซตเขาพุงแล้ว โดดลงไปลูกเออ นี่
อืม
นี่ ปูทั้งสองนะพอเบิ่งส่ง
คิดว่า
ว่า
แต่ตัวนี้จะน้อยกว่าดิ
ครับ
เอาให้ชัวร์
เอ๊ะ ครับ
มันจะหลุดมือหรอก
บ่หลุดบ่หลุด
มันยังหลุดไปตัวหนึ่งเหรอ ชุดนี้ชุดที่
อืมสำคัญเลยเนาะขนาดตัวน้อยตัวใหญ่ อืมตัวนี้ละ ฟองวิชาเด้อ
ซอตามันก็ออกให้เห็น
ตัวนี้ซอตาพันรอดพอ
อืม
ตัวนี้ซอตาจะรอดตัวนี้ซอตาตรงตา ตัวนี้เป็นตัวน้อย
น้อยกระทัน
เสื้อหยังเอาเสื้อความรู้สึกหรือสิเสื้อ สายตา ผมนี่พ่อแต่นกแม่เด้ ครับตัวได้พ่อแต่นกแม่
ถ้าถ้าเป็นนกถ้าเป็นนกแม่ไปตัวเสียเงินฟรีเลย
ครับแม่นบ่ ตัวตัวผู้มันไข่ด้วยเนาะ
เออ เออน่าเร็วเร็วแก่
พ่อว่าตัวใดตัวผู้
มัน
จักเดือน
มันท่านพ่อ มันประมาณสองเดือนนี่ละอืมยังโดนดินี่
สองเดือน
ไม่ได้จดวันวันจดวันเกิดมัน
ตัวนี้เป็นตัวน้องนะครับเนาะตัวนี้
ก็คู่กันนี่ละ จักตัวได้สิเป็นน้องพี่แล้ว แค่บาง
ครับผมพี่น้องครับกะ รับมาเรียบร้อยนะครับ เป็นลูกของ เจ้า
เกินร้อย
เกินร้อยนะครับ ตัวนี้นกน้ำเขามาถือว่าฝีเท้าว่าธรรมดาครับอ่าฝีเท้าว่าธรรมดาฝีปากก็ดีนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ดี
อ่ามาอยู่
เสียงก็ชัด
อ่าเสียงชัดเจนนะครับ เสียงคมๆนะครับสไตล์ว่าฟินมักนกเสียงคมๆแล้วก็คล้ายๆกันน้ำพอยุทธนะครับ แต่ว่าเอ่อเลือกนกนี่เอาเอามันเป็นแนวทางเดียวกันนะพ่อเนาะเขาจังสิพัฒนาไปทางหน้านะครับ ผมมื้อนี้กา เอาเจ้าน้อยกลับขึ้นสู่อ้อมกอดพยุทธนะครับ ผมเจ้าน้อยนะครับ หัวอกหัวใจเพิ่นนะครับอ่ากลับมาเป็นเจ้าน้อยนี่เป็นลูกของมานินมังกรนะพ่อเนาะ
มานินมังกร
มานินมังกรครับ ผมพยุทธเป็นคนเพาะคือเก่านะครับกาเอากลับมาหาเพิ่นเพราะว่าเพราะว่ามันบ่มีเนาะ มันเบิดแล้วนะครับน้ำพยุทธมันเบิดแล้วก็เลยเอากลับมาเพื่อพยุทธอยาก ต่อเติม นะครับต่อเติมปรับปรุงสายสายต่อไปนะพ่อเนาะพัฒนาต่อไปนะครับ ผมกามื้อนี้บ่าวฟินก็เลยมาเอาลูกนกครับเอาลูกนกก็ไปเก็บไว้แต่ว่าเดี๋ยวเราสิไปตรวจเพศกันว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่แต่เก็บชิดทั้งสองครับตัวนี้ห่างกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่นะครับลองเบิ่งว่าตัวใหญ่สิเป็นตัวผู้หรือตัวน้อยสิเป็นตัวผู้หรืออาจจะเป็นผู้คู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวฟินกับพยุทธกะสิขอลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวบ่าวฟินสิกลับไปต่อนกอยู่เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพยุทธครับสวัสดีครับผม